ต้นไม้ก็เหมือนคนค่ะ เราก็ต้องดูแลนะคะ วันนี้ขอนำเสนอวิธีการดูแลต้นไม้แบบง่ายๆค่ะ เราจะใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ ซึ่งเป็นเหมือนเกราะชีวภาพของพืช ตัวนี้สามารถควบคุมและป้องกันโรคพืชได้ด้วย และทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ก่อนใช้นะคะ เราก็เขย่าขวดไตรโคเดอร์มานี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้จุกที่ดูดนี่นะคะ ดูดมาสัก 5 ครั้งก็พอค่ะ ใส่ในฟอกกี้ค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปให้เต็มฟอกกี้นี่เลยนะคะ แล้วก็เขย่าฟอกกี้นี้อีกรอบนึงนะคะ ก็พร้อมใช้แล้วค่ะ จากนั้นก็ทำการฉีดพ่นไปที่ต้นไม้ได้เลยนะคะ ก็จะออกดอกและป้องกันโรคพืชได้ดีเลย กล้วยไม้ก็ออกดอกดีมากเลยค่ะ ควรทำเวลาเย็นๆนะคะ ต้นนี้เป็นตัวอย่างเลยนะคะว่าเจริญงอกงามมาก มอนสเตอร่าก็ออกใบแตกสวยงามมากเลยนะคะ อยู่กับเรามาก็เกือบปีแล้วนะคะเนี่ย ทุกต้นค่ะใช้ได้เลยนะคะ แม้กระทั่งอ่างบัวนะคะ เราก็สามารถเทลงไปเลยค่ะ แล้วดอกก็จะออกงดงามค่ะ อันนี้เป็นมุมฟอกอากาศนะคะ ในห้องนอนเรานะคะ เราไม่ได้ติดเครื่องฟอกอากาศเลยค่ะ เราใช้แต่ไม้ฟอกอากาศทุกสิ่งค่ะ ฉีดไตรโคเดอร์มาไปเลยค่ะ มุมบนโต๊ะค่ะ อันนี้มุมนั่งสมาธินะคะ เราก็ฉีดเลยค่ะ มอนสเตอร่าจินนี่นี่มาตั้งแต่มีแค่3ใบ ตอนนี้น้องเลื้อยสวยงามมากเลยค่ะ อยู่กับเราประมาณ6เดือนกว่าๆเลื้อยสวยมาก เพราะว่าไตรโคเดอร์มานี่เลยค่ะ ฉีดให้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีมุมยางอินเดียทั้งมีทั้งดำทั้งด่างนะคะ มีไผ่นะคะ ไผ่กวนอิม มีซานาดู มีไซใบสักนะคะ ยางอินเดียมี3แบบเลยค่ะ ยางเขียวด้วยนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นมุมกล้วยไม้ริมระเบียงนะคะ ดอกอยู่ทีเป็น6เดือนแล้วก็คอยงอกช่อใหม่อยู่เรื่อยๆเลยค่ะ เพราะไตรโคเดอร์มานี่เอง สุดท้ายเราก็เอาที่เหลือนะคะ เทลงไปทุกต้นเลยค่ะ นี่เป็นเคล็ดลับที่มันออกช่อใหม่ได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะเนี่ย